ฝันเห็นจิ้งจก หรือได้ยินเสียงจิ้งจกทักในฝัน ทายว่าจะได้รับข่าวดีจากการงาน หรือที่สมัครงานไว้ก็จะทำได้ทำตามที่หวังนะคะ หรือลาภทางการเสี่ยงโชคเล็กน้อย เป็นลาภลอย ก็เป็นลาภเล็กๆน้อยๆเช่นกันค่ะ เลขเสี่ยงโชคค่ะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดหกหนึ่ง เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมินนะคะ รบกวนเข้าไปในช่องของแอดมิน แล้วช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถ้าว่างนะคะ รบกวนค่ะ ขอบคุณค่ะ